ฮัลโหล เจอเจอกันเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะเราจะมาเจอกันทุกวันนะคะนี่ค่ะโกโก้พัดนะคะนี่ค่ะห่อหนึ่งจะมีสิบซองนะคะนี่ซองของมันนะคะนี่ห่อหนึ่งมีสิบซองนะคะนี่ค่ะโกโก้พัดเป็นโกโก้แท้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะร้านฉันทานประจำค่ะแฟนฉันก็ทาน ไปทำงานกลับมาอุ้ยข้าวปลาไม่อยากกินมันเหมือนคนจะไม่สบายนะคะนี่ค่ะเขาก็ชงให้ฉันชงตัวนี้ให้เขาทานค่ะทานแล้วเขาสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะนี่ค่ะมันเป็นโกโก้แท้นะคะบำรุงเส้นเลือดเรานะคะหลอดเลือดเราให้ไปเลี้ยงสมองนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดีค่ะแล้วก็ต้านไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทานตัวนี้ค่ะมันจะไปบำรุงหัวใจเราไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะใครสนใจทักทายนะคะ ซองหนึ่งก็ประมาณนี้อันนี้ห่อหนึ่งค่ะนี่ห่อหนึ่งห่อหนึ่งจะมีสิบซองค่ะเพื่อนๆราคาไม่แพงนะคะแค่สองร้อยกว่าบาทเองเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใครสนใจทักทายนะจ๊ะ นี่มีของดีมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เวลาเหมือนรู้สึกไม่สบายอุ้ยวันนี้ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบายชงโกโก้อุ่นๆอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่ามาให้น้ำร้อนเกินนะคะพออุ่นๆพอ ทานแล้วคุณจะกระปรี้กระเปร่าแล้วมีเรี่ยวมีแรงค่ะนี่ค่ะหลานฉันชอบมากเลยทุกวันแต่ก่อนฉันให้แฟนฉันทานนะคะโอ๊ยไม่เอาไม่ดีพอทานเดี๋ยวนี้เป็นไงเฮ้ยกลับมาแม่มึงชงโกโก้ให้กินได้สิเนี่ยติดใจนี่ อร่อยค่ะสุดยอดเลยนะคะเนี่ยค่ะโกโก้ของเขานะคะโกโก้แท้นะคะใครไม่อยากเป็นโรคหัวจงหัวใจนะคะบำรุงบำรุงหัวจงหัวใจนะคะไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจนะคะเพื่อนๆใครสนใจก็ทักทายนะคะนี่ค่ะโกโก้พัดค่ะนี่ค่ะโกโก้ของแท้นะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ